เอา
โอเคครับผมกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้อยู่ผมนะครับช่อง
ทำไมเพชรสายการบินเวฟครับ
สบายเพชรอ่าโอเคนะครับตอนนี้เราได้ถอดโช้คมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวให้พี่เพชรกดกดกดลงให้ดูเลยพี่ว่า
นี่พี่ไม่ได้ออกแรงนะ
อ่า ปุ๊บ อันนี้คือยังไม่ได้ออกแรง
อืม
เอาไอ้เหี้ยสปริงขาด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย มีแค่นี้ไหมเพชร
เฮ้ย เอา
โอเคครับผมกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้อยู่ผมนะครับช่องหนึ่ง Racing V สอง อีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะผมซึ่งเราเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวผมไม่ให้ดูก่อนว่าเขาเป็นใครเดี๋ยวผมให้ดูรถเขาก่อนนะนี่คือรถเขานะนี่ ซึ่งรถเขาเนี่ยได้มาอยู่ที่บ้านผมแล้วเดี๋ยวดูว่าวันนี้เนี่ยเราวันนี้เราจะทำอะไรกันนะผมทุกคนให้ให้กดติดตามช่องผมไว้เลยกด subscribe ไว้แต่เดี๋ยววันนี้ รถคันนั้นได้ดูแน่นอนแต่เดี๋ยววันนี้มาดูรถผมก่อนนะคือคันนี้อ่านั่นคือน้องทีเล็กนะครับนะครับผมทุกคนอ่าก็น้องทีเล็กเนี่ยตั้งแต่ผมเนี่ยเท้าความมาตั้งแต่ผมผมกลับมาขับเนี่ย ผมรู้สึกว่าโช้คหน้ารถผมเนี่ยมันมันโคตรเด้งเลยทุกคนมันเด้งแบบปื้อปื้อปื้อมันไม่หนึบเลยนะทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ย เราตามคนคนหนึ่งมานะผมให้มาทำให้เรานะผมซึ่งเดี๋ยว เราไปเจอเขาเลยผมตัดภาพไปนะผมว่าเป็นใครผมไปนะครับ นี่คือแขกรับเชิญของเราครับสวัสดีกล้องเลยครับ
สวัสดีครับ
ชื่อชื่อชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเพชรครับ
ชื่อเพชรนะครับมองมองกล้องเลยครับ
เอา
อ่าชื่อชื่อฉายาอะไรนะ
ทำไมเพชรสายการบินเวฟครับ
สมายเพชรอ่าเดี๋ยวพี่เพชรเพิ่มเสียงผมหน่อยนะครับคือว่าไมค์อาจจะมีหรือว่าเสียงอาจจะเบานะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมผมขอนั่งเลยดีกว่า
ครับ
ก็พี่เพชรครับจากข้างต้นที่เราได้พูดไป คือว่าตอนนี้ รถผมอ่ะเกิดอาการที่เขาเรียกอะไรนะโช้คหน้ามัน
กระเด้ง
มันกระเด้งแบบกระเด้งมากเลย
กระเด้งแบบว่ามันกระเด้งเวอร์อะแบบว่ากระเด้งแบบโช้คมันไม่มีน้ำมันอ่ะ
ใช่โช้คเหมือนไม่น้ำมันเลยก็คือโช้คตัวเนี้ยเป็นโช้คที่เก่ามาก
อ่า ใช่ครับ
ไม่เคยเซ็ตไม่เคยอะไรเลยแล้วพี่เพชรมาดูตรงบังโคลนหน้าผมอ่ะ
ครับ
อันนี้เป็นรอยที่เขาเรียกอะไรนะรอยที่มัน
รอยล้อมันโดน
ล้อมันกินนะเพราะว่ามันมันมีบางช่วงที่มัน
ใช่ ก็คือมันแบบว่าพอเราลงหลุมมันใช่ไหมแล้วถ้าโช้คแบบโช้คมันไม่มีน้ำมันมันเนี้ย คือมันในจะลงไปเลยอ่ะคือมันจะไม่เหมือนกับว่าเราจะไม่มีน้ำมันช่วยเซ็ตนะแบบว่าช่วยเซ็ตในน้ำมันแบบนี้ กระเด้งมากไง อ่า
มันก็เลยทำให้กระเด้งมาก
กระโจกมันก็เลยเด้งมากเลยก็เวลาเราเหมือนกับเราขี่ม้า
เออเหมือนเราขี่ม้าเลยครับทุกคน
เราขี่ม้าเออ
ก็วันนี้เดี๋ยวสมัยเพชรก็จะมาทำให้เราใช่ไหมเพชร
ก็เดี๋ยวพี่ทำให้แม่แม่กระเด้งนิดนึงอ่ะให้มันพอ
อ่า พอไปได้นะ
พอไปได้แล้วก็แกนเดิมเลยใช่ไหม
เออ ใช่แกนเดิมเลย
แกนเดิม
วันนี้เราก็จะทำการอะไรบ้างพี่
วันนี้พี่ก็จะถ้าที่พี่ต้องหนึ่งขอพี่ก็คือพี่เดี๋ยวพี่จะโหลดในให้
โหลดใน แล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่
เซ็ตน้ำมันใหม่ให้หมดแล้วก็จะให้มันแบบว่าเออไม่
ไม่กระด้างมาก
ไม่กระด้างมากคือแบบยังพอมีช่วงยุบอ่ะคือมีแบบช่วงกระเด้งให้ได้ให้ได้อ่ะแต่มันกระเด้งน้อย
อ่า อ่าก็ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าทำยังไงแต่ว่าพี่เออพี่ครับหยิบน้ำมันข้างหลังพี่มาหน่อย ผมไม่รู้โมตุนด้วยนะแต่ว่าใน TikTok มันเขียนว่าโมตุนไง
พอน้องบอกพี่ว่าโมตุนแต่เป็นของชกน้ำมันเซ็ตชกหน้า
ของของ ใช่น้ำมันเซ็ตโช้คหน้าของเจ้าเจ้าหนึ่งนะเดี๋ยวลองดูว่าดีไหมถ้าไม่ดีก็เราเราเป็นผู้บริโภคเราพูดได้ไหม
เราถามว่าเราบทพูดได้ไหมเราพูดได้แต่แต่เราจะพูดแบบว่าเออบอกว่าของเขาไม่ดีเราแค่เราเราแค่ซื้อลองมาทดลอง
แต่เราพูดได้นะ โดยที่ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ เออนี่เราเป็นการทดลองนะก็
ใช่
ถ้าดีจริงเนี่ย
ถ้าดีจริงก็บอกต่อ
เออบอกต่อแต่เดี๋ยวถ้าดีจริงเดี๋ยวผมสั่งอีกเพราะรถผมอีกหลายคันยัง
ไม่เซ็ตดี
ยังยังไม่ได้เซ็ตดีนะทุกคนก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะทำเราต้องทำอะไรก่อนพี่เพชรถอดล้อ
ก็คือเราต้องถอดออกมาเลยคือถอดบังโคลนอันนี้อันนี้ไม่รู้พี่ไม่แน่ใจว่าคันนี้พี่เคยพี่ไม่เคยถอดนะคันนี้
อ่า
แต่ถ้าทีคือถอดบังโคลนถอดโช้คออกหมดเลยคือ
อ่า
ถอดล้อออกมาเลยอ่ะคือถอดโช้คลึงออกมาเลย
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวเวลาถอดก่อนนะผมทุกคนไป อ่าโอเคนะครับตอนนี้นะครับผมได้แกะอ่าตัวอะไรนะพี่บางคนหน้าล้อไปแล้ว
บางคนหน้าล้ออะไรหมดแล้วเหลือตอนนี้ก็เป็น โช้คอย่างเดียวแล้วตอนนี้
โช้ค อ่าซึ่งผมจะให้ดูเพชรดูรอยก่อนอ่าพี่พี่เพชรเห็นรอยได้ไหม
นะ อ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เนี่ยรอยเนี่ย
เนี่ยคือรอยที่ซีลโช้คมันจะเด้งคือเนี่ยคือน้ำมันนี่คือน้ำมันข้างในนะ
เอ่ออันนี้คือยุบยุบถึงนี่เลยใช่ไหม
ไอ้รอยเนี้ยดำๆ คือที่เนี่ยคือรอยยุบสุดคืออยู่นี้
อ่าแล้วก็อย่างหนึ่งซีลผมก็ไม่ได้ใส่
ซีลไม่ได้ใส่ด้วย
อ่าแล้วก็ไอไอไอนี้ผมโหลดโหลดนิดนึง
ใช่
มันมันโหลดได้ไหมพี่ถ้าไม่
โหลดได้ไม่เป็นไรแต่
ถ้าไม่ตัดบางโคนนะ
ถ้าไม่ตัดบางถ้าไม่เจาะบางโคนนั้นแต่ถ้าเจาะถ้าแต่ว่าเราจะโหลดแบบถ้าเราโช้คเราดีใช่ไหมถ้าเราโหลดเยอะไปเนี้ยบางคนเราก็ต้องเจาะ
อ่า
แต่ตาตาตาหนึ่งที่ตาหนึ่งบอกพี่ว่าเออตาหนึ่งไม่อยากเจาะบางโคนอยากให้มันแบบ
ใช่ อืม
ใต้บางโคนไปเนี้ย
ใช่
ก็เดี๋ยวพี่จะโหลดให้นิดนึง
อ่าก็เดี๋ยวเราทำการถอดโช้คออกมาเลยใช่ไหม แล้วเดี๋ยวดูว่าข้างในเนี่ยมีน้ำมันไหม
อ่า ก็เดี๋ยว
Two thousand years later.
อ่าโอเคนะครับตอนนี้เราได้ถอดโช้คมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ่อพี่เพชรครับพี่เพชรเห็นสภาพโช้คเป็นไงบ้างพี่
ครับ ก็หนักอยู่
หนักอยู่หมายถึงว่าหนักใจ <laughs> หนักเลยอาการหนักใช่ไหมพี่
ครับ
ก็เดี๋ยวให้พี่เพชรกดกดกดลงให้ดูเลยพี่ว่าโช้คเป็นยังไงพี่ อ่าอันนี้คือเขาเรียกอะไรนะพี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะ
นี่แบบนี่เราถอดมาจากรถนะครับ
ก่อนเซ็ตก่อนเซ็ต
ไอ้ดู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 นะครับ นี่พี่ไม่ได้ออกแรงนะ
อ่า ปุ๊บ อันนี้คือยังไม่ได้ออกแรง
อืม
ลงแล้ว
เนี่ยพี่แค่กดอย่างเดียวนี่
อ่าแล้วถ้าเกิดแล้วเกิดเป็นออกแรงเลย โอ้โหทุกคนยุบยุบคุณครับผม
เนี่ย แต่พี่ออกแรงนะ
เออ แล้วเราคิดดูผมขับมันจะไม่ปักได้ไงใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเราจำสภาพนี้ไว้นะครับ
อ่าแต่ภาพนี้นะ
เนี่ย กด
อ่าเป็นเป็นเป็นเหมือนกันสองข้างเลยพี่
เป็นเหมือนกันสองข้างอันเนี้ย
อ่าเดี๋ยวดูนะดู อ่าโอ้โห เนี่ยทุกคนนี่คือเหตุผลที่มันมันปักเลย
นี่มันคือมันกระเดอะมันก็จะกระด้าง
อ่ามันก็ด้าง
คือมันจะเหมือนกับว่าเราขี่ม้าคือมันจะ โยกโยกอยู่เนี้ยคือมันเหมือนกับว่ามันก็ถามว่ามันดีไหมมันดีแต่มันจะไม่ดีตอนเวลาเราขับ
อืม เร็วๆ
เร็วๆมันจะ มันจะบัดได้
ซึ่งเหตุการณ์สะบัดทำให้ล้มเป็นเหตุการณ์หลักๆที่ทำให้ล้มเลย
ใช่ถ้าไม่คือถามว่ามันต้องถ้าเซตได้ดีๆแล้วมันกระเด้งแบบนี้คือต้องเซตได้ดีๆหน่อยมันถึงจะได้เข้าใจไหมแต่ก็คือแบบ
อืม
ไอเนี้ยกันเห็น
ก็คือสุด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 บรรยายอ่ะ
สุดๆอยู่ สุดบรรยาย
<laughs> โอเคครับพี่เพชรเดี๋ยวเราตั้งกล้องแล้วทำกันดีกว่านะว่าทำอะไรบ้างครับโอเคครับทุกคน
ครับ บอกแล้ว บอกแล้ว
เฮ้ยเฮียเวท คุณทำอะไรเนี่ยโอ้โห
บอกแล้ว
ก็อยู่ ไอ้เฮียทุกคนช็อต feel จัด
ไอ้เหี้ย
โอเคถามจริง
เอ
ถามจริง
กูอยากรู้ว่ามันสปริงเหี้ยอะไรนี่
และนี่คืออะไรพี่บูธ
หมู
อ่าแล้วมีแล้วดูนะครับ
อาโดนะครับ
จะมี
อ่าเดี๋ยวล้างล้างใหม่นะไม่เป็นไร
เอ่อจะมีหรือเปล่าครับดูนะครับ
ดูนะครับ โอ้
โอ้ ถามจริง
what what the
ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่เป็น
กูเชื่อ
อย่าให้ดูหลอดไฟนะ
มันแท้
ไอ้เหี้ยเครียดเลยไม่มีอะไรเลยข้างข้างข้างเมื่อกี้เนี่ยทุกคนก็เห็นภาพไปนะว่ามันเป็นยังไงแต่ข้างนี้พี่ครับเอาสปริงขึ้นมาดูหน่อยครับ
ไอ้ เออ
เอาไอ้เหี้ยสปริงขาด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย มีแค่นี้ไม่เป็น
เฮ้ย
มีแค่นี้เหรอ ทุกคนครับสปริงไม่มีแค่นี้
เฮ้ย
มีไหมพี่ ทุกคนครับสปริงแม่งเหลือแค่นี้ เนี่ยโคตรลายโคตรรุนแรง เฮ้ย และอีกครึ่งหนึ่งคือ นี่ครับทุกคนนี่คือเหตุผลว่าทำไม มันถึงปักใจ
มันไม่เศษ
มีมีอะไรบ้าง เศษแล้วสปริงนี้ใช้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วมันใช้ได้นะ
แต่ได้อยู่เป็น
แต่ทุกคนดูคราบนะอันนี้เป็นคราบเป็นคราบอะไรพี่
คราบไก่น้ำมันที่ก็จะว่ารถมันจอดนานแล้วคือค่าน้ำมันมันเกาะเป็นนี้ไง
อืม ไม่เคยล้างเลยนะไม่เคยถอดเอาง่ายๆ
ไม่เคยล้าง ไม่เคยถอดอ่ะ
ไม่เคยถอดเลยนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพตรงนี้ต่อตรงไหนที่เขาเรียก
ไอ ข้างใน
ตัวล่าง แต่มือ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนนี้กันบ้างครับว่าส่วนส่วนอะไรส่วนอะไรเขาเรียกว่าส่วนอะไรเนี่ย
ส่วนข้างใน
ส่วนข้างในส่วน เออ นะครับอ่าเทออก โอ้โหเทยังไม่ออกเลย โอ้โห ถามจริง
นี่นะครับ
นี่
สภาพโช้ค
นี่ครับทุกคน เป็นไง
สภาพโช้คที่ไม่ค่อยได้ทำความสะอาด
ไม่ทำความสะอาดแต่เรามีอุปกรณ์ทำความสะอาดอยู่ตัวหนึ่ง
ก็เดี๋ยวทำที่ทำความสะอาดให้
อ่า ก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดแต่เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเอาน้ำยาทำความสะอาดมาก่อนนะทุกคนอ่า
ไปอ่ะ
เดี๋ยวมีเพจทั้งหมดนะผมเดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาตัวนี้น้ำยาอะไร
ซอสจ่อ
เอส เจ หนึ่งสองสองจในการล้างเอาล้างตรงไหนพี่จัดการเลยพี่ อ่า ก็เอาง่ายๆอ่ะล้างทั้งหมดอ่ะ ล้างทั้งหมดที่เห็นอ่ะ
ก็คือล้างหมดเลยอ่ะ
ล้างหมดเลยอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวให้สมายเพชรทำงานไปนะทุกคนนี่ น้ำยาอะไรอะไรพี่น้ำยาสอจอนะ
สอของสจนะครับ
ออกจริงนะทุกคนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสภาพตอนเสร็จนะทุกคนว่า
นี่นี่ ไม่นี่ดูดิ
จะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู อ่ะฉีดลงไป อ่ะฉีดลงไปปุ๊บ ไงต่ออ่าเดี๋ยวดูครับ อันนี้คือมันยังไม่ล้างน้ำนะพี่ถ้าล้างน้ำจะขาวนะ
เดี๋ยวอันนี้ล้างน้ำไม่ได้ต้องล้างน้ำมันไอ้นี่
ต้องล้างน้ำมันเลย
ใช่
อ่าเดี๋ยวดู
พวกนี้มันต้องล้างน้ำมันหมดเลย
อ่าทุกคนดูดูคราบดำๆที่ออกมาเนี่ยคือคราบของอะไรพี่น้ำมัน
คราบของน้ำมันเครื่องที่ติดอยู่ข้างใน
เอ่อคราบน้ำมันเครื่องเก่าด้วยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยทุกคนดูมือผมขาวปะเห็นไหม
เนี่ยดูมือพี่นะ
นี่เดี๋ยวดูมือซอยเพชรนะดำแล้วเดี๋ยวดู
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำยาทีเดียวทุกคน อ๋อ
เดี๋ยว
อ่าโอเคนะครับหลังจากที่เราเขาเรียกอะไรนะพี่
เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพอพอสะอาด
ล้างทุกอย่างทำความสะอาด เออพอสะอาด
เขาว่าพอสะอาดอ่า
คือสะอาดกว่านี้ก็เบอร์แล้วนะพี่
ถ้าสะอาดกว่านี้ก็ไปเบิกจากศูนย์เลยจบ
เออก็คือตอนเนี้ยสปริงสปริงอะไรนะพี่
สปริงเราเปลี่ยนเป็นสปริงของโช้คอันหนึ่งก็คือโช้คตัวนี้ของน้องอันหนึ่ง
โชว์กันหนึ่งเออเพราะว่าสปริงเนี่ยเราแบบ
สปริงนี้คือมัน
ผมทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลย
ผมทิ้งไปเลยเขาเขาเรียกว่าอะไรพี่มันเกินเยียวยา
มัน พี่กลัวแบบว่าพอใส่ไปปุ๊บ มันจะขาดแล้วไงมันขาดในแล้วแล้วพี่ก็เลยว่าเออพี่เลยถามอันหนึ่งว่ามีสปริงเดิมมีโช้คอีกอันไหมเขาไปว่ามี
เออ ก็เลยเปลี่ยนไปเลย
ก็เลยเปลี่ยนไปเลย
อ่าแล้วก็จะตอนนี้คือผมล้างกระบอกเรียบร้อยแล้ว
อ่าล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ล้างข้างในเรียบร้อย
โอเค
แล้วก็ไอ้นี้คืออะไรนะพี่แกน
แกนกระบอกโช้ค
ก็คือล้างข้างในเรียบร้อย
ล้างอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
อ่าแต่ว่าไอ้รอยเนี่ย
รอยนี้มันคือเป็นรอยล้างไม่ได้น้องหนาว่าเราจะขัดเอาหินเจียมาขัด
เราไม่สามารถที่จะนี้ได้
มันถึงจะขัดได้
อ่าแต่ว่าเบิกใหม่ได้ดีกว่านะแต่วันนี้เราทำสายงบประหยัดให้ดู
เบิกใหม่น่าจะดีกว่า ทำแบบทำแบบเรางบประหยัดแต่มันก็ใช้ได้แค่นั้นแหละ
อ่า โอเค แล้วก็ไอ้ตรงนี้อะไรพี่วาวเนี่ยไอ้เนี้ยสองอันเนี้ย
ไอ้กระบอกโช้คไอ้ซีลข้างในนะครับที่เราจะทำการโหลด
อ่าแล้วก็สปริงอ่าเดี๋ยวให้ดูสปริงก่อน
สปริงนี่คือเอาที่เราจะนี่คือสปริงเดิมที่มันติดมากับนี้
สปริงเดิม อ่า
นี่คือสปริงเดิมนะครับ
ครับ
แต่ที่เราจะเสริมเข้าไปคือสปริงนี้
อ่าไอ้นี่เป็นสปริงอะไรพี่
สปริงวาล์ว
เออสปริงวาล์วไอ้สปริงคลัตช์
ไอ้สปริงไม่ใช่สปริงวาล์วสปริงคลัตช์
สปริงคลัตช์เก่าๆเนี่ยพี่ใช้ได้
เก่าๆหรือว่าเราถ้าเราถ้าเราคนมีตังซื้อเบิกใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
เออสปริงโหลดมีขายอยู่
สปริงโหลดแล้วก็มีพวกพวกน้ำมันอะไรเนี่ยมันมีมาหมดแล้วคือมาครบเลยแต่นี่คือนอกจากหนึ่งสั่งแค่น้ำมันมาพี่ก็เลยเรื่องหานี่มา
เออ ใช่ คือเราจะทำงบประหยัดให้ดูก่อนแต่เดี๋ยวโชคอันนู้นเดี๋ยวผมจะทำชุดเต็มให้ให้ดูแต่ว่าใช้ให้พี่เพชรทำให้เหมือนเดิมเออแต่ว่าเราจะซื้อชุดเต็มมา
งบประหยัด ส่งชุดเต็มให้ดู ครับ ชุดเต็มมาแล้วพี่มันทำให้
อ่า
แล้วก็ไอ้นี่ในอย่างนี้เราเสริมมันมีสองอย่างที่เราเสริมเข้าไปคือมีสปริงนี่
สปริงนี่อ่า
แล้วก็ไอ้นี่เราผมถอดมาจากไอ้อันเก่า
อ่าเป็นซีลกันฝุ่น
คือ ซีลกันฝุ่นเรา ถ้าเอาให้ดีคือเอาให้ดีไปเลยเราก็ใส่ไป
อ่า
แค่นั้นนี่คือสปกโช้คนะ
ก็ อ่าวาววาวโชคเออ
นี่เราใส่ วาล์วโช้คเราใส่แบบนี้
เออ
นี่คือนี่คือสภาพเดิมนะนี่คือสภาพเดิมนี้แต่เราจะเสริมมันนี้ไป
ใช่ ครับ
ปึ๊บ เสริมเข้าไปแบบนี้มันจะอยู่ประมาณนี้
อ่า แต่อยู่ประมาณนี้
อ่า
แล้วเราก็จะไปใส่ใน
เราก็เอามาใส่นี้ ในกระบอกโช้ค
อ่า ที่เท่าเท่านี้มันก็จะเขาเรียกอะไร
เราก็จะ
แบบนี้อ่า
มานี้ แล้วเราเราแบบไม่ใส่สปริงไปนะ
ทำให้ใส่สปริงเดิมเออจะยาวเท่าไหน
เราใส่สปริงอย่างเดียวสปริงอย่างเดียวนะสปริงนี้อย่างเดียวเราใส่เข้าไป
อ่า ปุ๊บ เออ
ปึ๊บ
อ่าเปรียบเทียบครับเปรียบเทียบ
ดูความแตกต่าง
อ่านี่คือความแตกต่างของเขาเรียกอะไรพี่
นี่ นี่คือความแตกต่างระหว่างใส่นี่คือสปริงสปริงเดิมใส่สปริงเดิมนะอันนี้คือสปริงที่เราโหลดไป
อ่า อ่า
มันจะอยู่ประมาณนี้
นี่ประมาณนิ้วหนึ่งได้พี่
นี่ ประมาณนิ้วหนึ่ง
อ่านิ้วหนึ่งนะอ่าโหลดในนิ้วหนึ่ง
เราจะใส่ไปเป็นเนี้ย ตรงไหนเป็นนิ้วหนึ่ง
ก็เดี๋ยวผมว่า time lapse เลยนี่คือจุดสำคัญที่สุดใช่ไหมพี่
นี่คือจุดจุดสำคัญและอีกจุดสำคัญก็คือการเซตน้ำมัน
อ่าเดี๋ยวเรามาดูตามเส้นน้ำมัน
ใช่
อ่าโอเคให้ละเอียดนะทุกคนแต่เดี๋ยวผมขอ time lapse ให้กับสมายเพชรก่อนนะครับผมทุกคน ต่อมานะครับเดี๋ยวจะไอ้ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมพี่
ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งคือถ้าสมมติเราโหลดเราโหลดข้างในใช่ไหมเราโหลดโหลดสปริงในเมื่อกี้ที่พี่ให้น้องเห็นคือถ้าเราโหลดสปริงในปุ๊บไอ้แกนตรงเนี้ยมันจะสั้นกว่า
ใช่ อืม สั้นกว่าเดิม
เดิม
นิ้วนึง
แล้วเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยดูนะ
อ่า
ปุ๊บ
อ่าอันนี้คือโหลดไปแล้วนิ้วนึง
โหลดนิ้วหนึ่ง
อ่า มันเขาเรียกอะไรพี่เราถอดสปริงออกอ่าดูดูช่วงเดิม ในช่วงไหวอ่านี่เป็นไง
มันจะ เนี่ยมันจะต่ำกว่า
เดี๋ยวพี่
แต่ถ้าไม่โหลดทีเราจะเราจะดึงได้เนี่ยแม่เนี่ยคือสุดแล้ว
อ่าประมาณนี้ อ่า
นี่ก็สุดแล้วของมันเนี่ยคือจะโหลดประมาณนี้ นี่คือ ข้อดีของการโหลดใน
ใช่
แต่มันจะมีข้อเสียอย่างเดียวคือเราต้องตัดสปริง
ตัดสปริง
ไม่ได้ใช่ว่าตัด
สปริงอะไรนั่นก็คือสปริงตัวนี้
สปริง สปริงตัวยาวนี้
อ่า
แล้วทุกคนจะถามว่า
ด้านทีอยู่ฝั่งไหน
จะตัด
เราจะตัดด้านไหน
เราจะเราตัดด้านไหนเราจะเอาด้านทีด้านทีเนี้ย
ใช่พี่ ลง
ลงข้างล่าง
อ่า
ปึ๊บแล้วเราจะมาตัดด้านบนนี้
อ่าคือตัด
ก็คือเนี่ย
ส่วนที่เหลือ
เนี่ยคือนี่คือการเซ็ตน้ำมันนี่คือการการเซ็ตน้ำมันคือเราอยู่ประมาณนี้แต่
อ่า
ถามว่ามันใส่ได้มันนี่มันกดลง
มันกดลงได้ไหม
ได้กดลงได้แต่โช้คมันจะแข็ง
กดลงได้ มันจะแข็งกว่าเดิม
โคตรแข็งมันจะแข็งเราก็จะมาตัด
ใช่
คือเทคนิคการตัดของพี่คือ เราจะไม่ตัดลงข้างล่างนะ
ใช่
เราจะโผล่ไว้ให้นิดนึงคือตอนเราตัดประมาณตรงนี้
อ่าอ่าฮะ
ถ้ามันถ้ามันเลยมันนิดเดียว
อ่ามันเลยมันนิดเดียวเลย
ได้มันเลยมาประมาณเนี้ยถ้ามันอยู่บนเนี้ยให้เราพอกดได้ให้มันพอยกมาพอนั่นได้
อ่า ใช่คือเราจะไม่ตัดลงมากเกิน
เราจะไม่ตัดลงมากเกินเพราะของพี่เคยตัดลงมากเกินได้แล้วพี่มาเสริมสปริงเนี้ยเสริมสปริงนี้ข้างบนใหม่
อืมมันทำให้กระด้างมันนิดนึง
มันจะไม่ถือว่ากระด้างมันจะมันทำให้มือก็ว่าแข็งนิดนึงอ่ะอ่า
อืม
แล้วเดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนที่เราตัดเสร็จทั้งสองข้างเลย
อ่า
ไป
สบาย เอ้ยเดี๋ยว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 พี่ก่อนก่อนไปคือที่พี่เพชรบอกว่า ไอ้เขาเรียกอะไรนะที่พี่เพชรบอกว่าถ้าเราใส่แบบนี้มันแข็งพี่เพชรรู้ได้ไงเพราะว่าพี่เพชรเคยลอง
เคยลอง
อ่าวันนี้ด้วยกันทุกคน
แล้วแต่ว่าช่างช่างบางคนถามว่าถ้าบางคนทำมันแข็งไหมมันไม่แข็ง
อ่า
แต่พี่แต่พี่ทำมันเป็นแข็งมันแล้วแต่ว่าคนทำ
อืม อ่าอ่า
แต่ของพี่สำหรับพี่ถ้าพี่ตัดไปเนี้ยเราสมมติเราโหลดมันเนี้ยโหลดท่าน้องเลย
อ่า
แล้วถ้าเรากดเนี้ยคือมันกดลงได้แต่มันจะไม่มันจะมันจะถ้าเรากดลงได้ไม่กดลงได้แต่เวลาเราใส่น้ำมันเราใส่น้ำมันเกินน้ำมันต้อง พอดีกับกันนี่นี่
มันมันจะแข็งไปเยอะ
มันจะแข็งไปนิดนึงเนี่ยแต่พี่แต่ความคิดคือไปตัดให้มันนิดนึงอะ
อ่า อ่าใช่เลย
ตัดตัดตัดต่ำกว่านี้ก็ตัดต่ำกว่ากระบอกโช้คก็ได้
อืมก็เดี๋ยว
แต่มันแต่มันจะ นิ่มแต่เราต้องใช้น้ำมันเยอะ
อ่าก็เดี๋ยวเราไปดู ว่าตัดเนี่ยจะเป็นยังไงนะพี่เพชรอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับทุกคนไป
อ่า
อ่าโอเคครับหลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่าพอเราตัด
อ่าพี่ให้ดูตอนตัดนะครับฝีมือครับฝีมือ อ่าฝีมือนะ
มันจะเป็นรอยตัดแบบนี้ใช่ไหมแล้วพี่ก็จะทำบ่าข้างบนให้มันพอดีกับไอ้นี่
อ่าเพื่อให้มันลองแล้วไอ้นี่ได้
พอดีให้ให้เนี่ยมันพอดีแบบเนี้ยให้มันโอเคแบบนี้
อ่า อันนี้คือคนที่มีประสบการณ์มาแล้วเพราะก็จะรู้ว่าอะไรคืออันไหนอ่าเดี๋ยวดูนะ
อ่า เดี๋ยวดู
อ่าเกือบพอดีนะนิดนึงช่วยลองลองเลย
แม่เนี่ย
ลองลองนี่ อ่าเกือบเกือบพอดีนะ
เนี่ยอันนี้คือพอดีกับโชคเลย
อ่าพอดีโชคเลยก็คือใส่นั้นไปรับรับพอดีเลย
ใช่
อ่าก็เดี๋ยวใส่ใส่คนเดียวนะพี่เดี๋ยวให้ผมช่วยกดเลย
เดี๋ยวพี่ใส่คนเดียวก็ได้
เอ้ยมันต้องเซ็ตน้ำมันก่อนเลย
เซ็ต
อ่าก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซ็ตน้ำมันเลย
น้ำมัน เซ็ตน้ำมันทำนั่นทีหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวดูนะครับใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ น้ำมันเป็นไงพี่
เหนียวมาก
แล้วถ้าเกิดโอเคครับใส่น้ำมันเสร็จแล้วครับแล้วปึ๊บ
ใส่เสร็จแล้วนะ เนี่ย ดู
อ่าอันนี้
นี่คือพอดีเลยนะนี่คือสุดแล้วนะนี่สุดแล้ว
อ่า อ่าแล้วแล้วแล้วที่มันมีฟองนี่คืออากาศใช่ไหม
คืออากาศแล้วเราก็
อาจจะไล่อากาศออกด้วยการ
ปึ๊บหนึ่งดึงขึ้น
อ่า
ดึงลง
เลื่อนลง
ดึงขึ้นดึงลง
เหนื่อยด้วย
สอง เหนื่อยอยู่
อ่าทุกคนทุกคนฟังเสียงเดียวมันจะมีเสียงแบบฟืดฟืด
มันจะฟลุปฟลุปนั่นคือเสียงอากาศ
เออ เสียงอากาศ
ได้ยินไหม
อ่า นี่แม่ผมโทรมาว่ะ อ่าโอเคนะครับเอาพี่เวทไงต่อ
โอเคอันนี้คือพี่ทักชักเสร็จแล้วนะแล้วก็พี่จะใส่น้ำมันเพิ่มเข้าไปนิดนึง
เวทเลย
แต่เราจะวัดจากนี่จากบนนี้นะจากฝั่งไงที่เราตัดนี่นะ
อ่า อ่าฮะ
ทำลงไปหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าฮะ
ห้าเนี่ยนะ เราก็ดึงไอ้ กระบอกโจ๊กกัน
ให้ขึ้นมาตรงที่เรานับมาห้าอัน
อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าก็คือพอดีห้านะ
แล้วก็ใส่น้ำมัน
เราใส่น้ำมันเพิ่มเข้าไป แล้วก็เราก็ชักดึงขึ้นนิดนึง แล้วก็เรามาดูอีกทีนึงว่า พี่จะทำเสร็จให้สองอันก่อน
โอเค
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ
เดี๋ยวไปเจอกันตอนเสร็จเลยนะเนี่ยอ่าแล้วเดี๋ยว
ครับผมเจอกันเสร็จแล้วก็มาดูว่า
แล้วเดี๋ยวขยมให้ดู
ขยับว่าดูว่ามันจะดีกว่าเดิมหรือว่ามันจะเหี้ยกว่าเดิม
เออครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน อ่ะโอเคครับพี่เพชรตอนนี้โช้คของเราได้ทำการเซตพื้นที่
เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วทุกคนนะเท่ากันไหมเท่ากัน
ตัดเท่ากันสปริงเท่ากัน
น้ำมัน
น้ำมันเซ็ตเท่ากันหมด
อ่าเดี๋ยวให้สมายเพชรกดอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวให้น้องตอนหนึ่งเอาคลิปตอนที่โยกตอนแรกนะก่อนก่อนทำให้มาให้ดูก่อน
อืมอ่า ตอน ตอนแรกที่พี่โยพี่ยังไม่ออกแรงใช่ไหมอันนี้ตอนนี้ผมยังไม่ออกเลยนะอืมแทบจะไม่ลงแล้วนะ
ไม่ออกแรง ไม่ลงไม่ลงนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมลองกด
ไม่ได้
ครับอ่า นี่หนึบหนึบเลยแบบแบบเขาเลยนะหนึบหนึบ
หนึบหนึบ
นี่หนึบหนึบเลยนะอ่า แต่ข้างนี้หนึบหนึบเลยนะอุ้ย
หนึบหนึบเลย อันนี้หนึบหนึบหนึ่ง
และไอ้ข้างนี้นะอ่ะเดี๋ยวดู เห็นไหมอ่าเป็นไงหนึบหนึบเลย
หนึบหนึบเลย
คือ น้ำมันดีเลย
น้ำมันก็โอเคอยู่โอเค
ค่อนข้างจะดีนะพี่ อ่า ก็เดี๋ยว ผมทำการเขาเลยนะใส่ที่รถได้เลยใช่ไหมพี่
ใส่ที่รถได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้ดูตอนที่น้องตอนถึงได้ถ่ายไหมตอนที่ถอด
ตอนแรกอะพี่
ตอนแรกถ่ายใช่ไหม
อ๋อได้ถ่าย
ถ่ายแล้วก็เดี๋ยว
แต่เดี๋ยวเปรียบเปรียบเทียบไปดูเลย
เดี๋ยวเทียบไปดูว่าตอนเราใส่โช้คเดิมตอนเรานั้นกลับไปตอนเนี้ย
นี่พี่ไม่ได้ออกแรงนะอ่า
อะไรดีกว่า
อืมอันนี้คือยังไม่ได้ออกแรง
โอเค ตามเล็บ
ลงแล้ว โอเคครับผมตัดภาพมา อีกวันนะผมผมบอกเลยว่า หลังจากที่สมัยเพชรทำโช้คให้เราวันนั้นนะครับผมวันนี้เราก็มา ทำการเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียบร้อยนะผมทำการเอาไปลองใช้เรียบร้อยแล้วผมบอกเลยว่ารอบต้นเนี่ยพอเราขับไปนะ มันยังไม่สั่นนะทุกคนแต่พอรอบกลางๆมันเริ่มสายนิดนึงทีนี้พอรอบสูงมันจะไม่สายแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความหนึบ ความหนึบกันเลยผมอ่ะเราก็ดูดูฝั่งนี้ดูโช้ค อ่ะดูฝั่งนี้ครับ อ่ะไปวันนี้ นี่เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวขาทั้งคู่ลงเดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆอ่าดูดูความหนึบดูโช้คนะตาก็ดูโช้คดูโช้คนะ อ่าไปไง มันค่อนข้างจะแข็งนะทุกคนมันไม่ค่อยหนึบแต่ว่า ผมอ่ะค่อนข้างที่จะชอบแบบนี้นะทุกคนอ่า แล้วก็ทรงรถก็จะประมาณนี้เราก็เราก็ให้ดูรถให้ดูทรงรถฮะ ให้ดูรถแบบใกล้ๆนะฮะอ่าทรงรถก็จะประมาณนี้ อันนี้คือโหลดหน้าผมคือผมไม่รู้นะว่ากี่นิ้วแต่ผมคาดการณ์ไว้ประมาณนิ้วนิดๆนะทุกคนอ่าแล้วก็โช้คโช้คหลังเราสูงสามร้อยยี่สิบนะทุกคนเป็นแก๊สซี่แท้ อ่าเป็นปรับ rebound นะอ่าไม่เชื่อเดี๋ยวผมปรับไปดูอ่าดู อ่า นี่ โอเคนะก็เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะทำการปาดตรงนี้เพิ่มนะทุกคนเพราะว่ามันเริ่มชนโช้คแล้ว บอกเลยว่าโคตรหัวร้อนนะทุกคนตอนนี้อ่าก็ ประมาณนี้แล้วกันนะผมทุกคนสำหรับการเซ็ตโช้คหน้าของสมายเพชรสไตล์สมายเพชรก็เดี๋ยว เอ่อไอเนี้ยเป็นการเซตแบบงบประหยัดที่เราไม่มีการซื้อสปริงใดไม่มีการซื้อของอะไรเพิ่มนอกจากซื้อน้ำมัน แต่เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะทำการเซตแบบซื้อของข้างนอกมานั่นก็คือสปริงในสปริงตัวโหลดสปริงในแล้วก็น้ำมันแล้วน้ำมันเรายังเหลือนะผมทุกคนเดี๋ยวเราใช้ในงานหน้าได้นะผมทุกคนก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมได้จองตัวสมายเพชรไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะผมทุกคนอ่ะประมาณนี้ ก็ ปิดคลิปนี้เลยกันนะครับผมทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe กับช่องหนึ่ง Racing V สอง ด้วยนะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูช่วงหน้ากันอีกทีแล้วก็ มาดูมาดูการยุบอีกทีนึง ดูการยุบอีกทีนึงอ่ะ เนี่ย มันตากล้องว่ามันแข็งไปปะ แต่แล้วตอนที่ตากล้องลองขับตากล้องว่ามันได้ปะ มันลงหลุมปักปะ เมื่อก่อนตอนผมลงลงหลุมผมปักนะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูทรงรอบเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปถ่ายข้างล่างเดี๋ยว อ่ะโอเคนะผมทุกคนสำหรับประมาณคลิปที่ประมาณนี้เดี๋ยวดู insert ท้ายคลิปเลย ต้องคุณถ่าย insert